สวัสดีครับนี่คือทีวี 360 องศาเที่ยงวันทันเหตุการณ์กับผมธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณนะครับวันนี้เราจะมาติดตามคำอธิบายพายุงวงช้างที่จังหวัดชลบุรี หลายท่านที่ติดตามความเคลื่อนไหวข้อมูลอากาศและความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องจะทราบข้อมูลดีว่าเมื่อเย็นวานได้เกิดพายุงวงช้างในลักษณะที่สร้างความตื่นตะลึงให้แก่ผู้พบเห็นในจังหวัดชลบุรีนะครับแฟนรายการทีวี 360 องศาคุณเจษฎาก็ไปพบกับพายุงวงช้างเข้าพอดีตอนประมาณ 4 โมงเย็นเมื่อวานครับเลยถ่ายคลิปนี้ส่งผ่านแฟนเพจของทีวี 360 องศาที่ facebook.com/tv360degree แชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับขอบคุณคุณเจษฎาด้วยนะครับที่ใช้แฟนเพจของทีวี 360 องศาเป็นสื่อกลางในการรายงานข้อมูลอากาศคุณผู้ชมท่านอื่นๆก็สามารถเป็นนักข่าวอากาศจากทางบ้านรายงานเข้ามาแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ พายุงวงช้างนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับเกิดจากลมที่พัดวนบิดเป็นเกลียวจนเมฆนั้นมีลักษณะเป็นลำหรือเป็นกลวยลงมานะครับยื่นลงมาจากฐานเมฆฝนฟ้าคะนองหรือเมฆคิวมูโรนิมบัสเชื่อมระหว่างฐานเมฆที่ดำทะมึนกับพื้นดินนะครับกลไกการเกิดก็คือพื้นผิวที่จุดเกิดพายุงวงช้างที่ชลบุรีนั้นจะเกิดความร้อนขึ้นมานะครับจากนั้นเมื่อมวลเย็นเคลื่อนผ่านอากาศร้อนที่พื้นดินก็จะยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับอากาศโดยรอบจะไหลเข้ามาแทนที่พุ่งเป็นเกลียวขึ้นไปทำให้เกิดเป็นพายุงวงช้างขึ้นมานะครับสำหรับไทยเกิดได้บ่อยและก็มีพายุฝนฟ้าคะนองร่วมด้วยครับทีวี 360 องศาตรวจสอบผ่านกราฟิกข้อมูลอากาศครอบครัวข่าว 3 ว่าสภาพอากาศที่ชลบุรีเมื่อวานเป็นอย่างไรจึงเกิดพายุงวงช้างขึ้นมาก็พบว่าชลบุรีนั้นเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับขณะนี้กำลังได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่พัดพาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุมและเมื่อวานก็มีฝนตกตลอดทั้งวันครับนายวินัยพงษ์พิทักษ์ผู้อำนวยการสถานีอุตุนิยมวิทยาชลบุรีบอกว่าก่อนหน้านี้ชลบุรีนั้นมีอากาศที่ร้อนเมื่อเจอกับฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งวันจึงทำให้เกิดเป็นความแตกต่างระหว่างความเย็นกับความร้อนเลยทำให้เกิดพายุงวงช้างขึ้นมาได้นะครับสำหรับจุดที่เกิดอยู่ที่ตำบลคลองตำลุอำเภอเมืองชลบุรีแล้วเคลื่อนตัวไปทางสมุทรปราการแต่พอลงสู่ทะเลแล้วก็สลายตัวไปใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีครับปรากฏการณ์นี้ไม่เกี่ยวข้องกับความแปรปรวนของสภาพอากาศในปัจจุบันแต่อย่างใดนะครับและก็มีขนาดเล็กและใช้เวลาอยู่บนบกน้อยด้วยเลยไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนายบัญชาธนบุญสมบัตินักวิชาการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.บอกว่ายังสามารถเกิดพายุงวงช้างแบบนี้ได้อีกในภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเพราะว่ายังมีฝนอยู่แต่ถ้าเข้าหน้าหนาวอย่างเต็มตัวโอกาสจะมีได้น้อยส่วนเดือนหน้าอาจจะพบพายุงวงช้างได้อีกในภาคใต้นะครับนี่คือการเรียนรู้ทำความเข้าใจกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราจะมาดูกันต่อนะครับว่าจากนี้ลักษณะอากาศโดยรวมนั้นจะเป็นอย่างไรครับ อากาศพรุ่งนี้เช้านะครับทั่วไทยจะไม่แตกต่างจากวันนี้ครับก็คือเหนืออีสานจะยังมีอากาศเย็นและหมอกในตอนเช้าต่ำสุดอยู่ในภาคเหนือ 21 องศานะครับยอดดอยทางเหนือต่ำสุด 10 องศาครับอีสานตอนล่างตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ยังมีลมชื้นจากทางตะวันออกเข้ามาปกคลุมอยู่ต่อไปนะครับทำให้ความเสี่ยงฝนอยู่ที่ 40-60% ของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเพชรบุรีถึงนครศรีธรรมราชเสี่ยงฝนนะครับอันดามันนั้นฝนเสี่ยงที่ระนองถึงกระบี่ครับ เรามาตามกันต่อในช่วงของเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับเพราะนี่คือ TV 360 สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน